ธรรมจากพระอาจารย์ต่อนะคะ
แล้วก็ฟังธรรมะ ห้านาทีก่อนนะ ท่านทั้งหลายที่มา ร่วมกันสวดมนต์ ทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนา ในครั้งนี้ ทุกท่านนะเป็นผู้ที่โชคดี นะเป็นผู้มีโชค เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ประกอบกิจการต่างๆสำเร็จ หรือบางคนยังทำงานอยู่ก็ยัง เป็นการงานที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความ รู้ความเข้าใจ ใน คุณประโยชน์ของการ ที่ใช้การสวดมนต์หรือว่าการเจริญภาวนา ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตนเอง รวมทั้ง ยังมีกัลยาณมิตรที่อยู่รอบข้างเนี่ย เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเป็นกัลยาณมิตรในทางธรรม ซึ่งท่านทั้งหลายก็ถือว่าเป็นผู้ โชคดีในในแง่มุมที่กล่าวมา ช่วงระยะเวลาของพุทธศาสนายังดำรงอยู่เนี่ยก็ถือว่า เรามีบุญมากด้วย เรา ได้ยินได้ฟัง ธรรมะ เราได้ฝึกอบรม จิตของเราได้บ้าง ได้เข้าสู่ ความเข้าใจ ในทางธรรมไม่มากก็น้อย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต นี่คือหลักประกัน หลักประกันความมั่นคงของชีวิต ที่เรา ทำด้วยตัวของเราเอง สมดังที่พระพุทธเจ้าให้ เราเป็นเกาะ เป็นที่พึ่งของตนเอง ส่วนเรื่องของการปฏิบัติ เรื่องของการทำจิตให้สงบ หรือ ทำจิตให้มีปัญญา เป็นเรื่องที่เราต้อง ศึกษาต่อต่อไป จิตสงบก็เพื่อ ให้มีการพัฒนาทางปัญญาได้ง่ายขึ้น ถ้าหากว่าจิตไม่สงบแล้ว ความคุ้มฟุ้งซ่านครอบงำ โอกาสที่จะ ทำความเข้าใจต่างๆก็ยาก ดังนั้นเนี่ยการ เริ่มด้วยจิตที่สงบ โดยการอยู่กับลมหายใจบ้าง อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ดูจิตดูใจตัวเองก็ได้ จะใช้อุปกรณ์ฟังเพลง บรรเลงเบาๆก็ได้ อยู่ที่ว่าเราจะ ใช้วิธีใด ให้เป็นประโยชน์กับเรา เหมาะกับจริตของเรา แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น จะทำยังไงให้เราทำความเข้าใจโลกและชีวิตของเราให้มากขึ้น มีบุคคล แนะนำว่า เราเนี่ยอยู่ใน กรอบ ที่ถูกครอบงำมาทั้งชีวิต ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแมทริกซ์ คือเราไม่รู้หรอก ว่าเราถูกครอบงำอย่างไร แต่ ถ้าจะให้อธิบายก็คือความคุ้นเคยความเคยชิน หรือกรอบ ประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่ ความเชื่อเพื่อที่ เป็น กรอบที่ผูกมัดเราไว้ วันนี้การจะออกจาก กรอบไปสู่ความเป็นจริง ก็ต้องใช้ วิชาของพระพุทธเจ้า ในการ ออกไปจากการครอบงำต่างๆเหล่านั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าใช้ หลักง่ายๆก็คือให้เจริญปัญญา คราวนี้เราก็ต้องไปค้นคว้าเอาว่า จะมีวิธีการเจริญปัญญาได้อย่างไร